เคยได้ยินได้ฟังมา พระโสดาบัน มีเมีย ได้
ได้โยมได้ โสดาบันแค่ศีลห้าบริบูรณ์ปุถุชนเราโคฆราวาสเนี่ยเป็นโสดาบันได้ ขอให้มีศีลห้าบริบูรณ์นะและมั่นคงในพระรัตนตรัยเป็นโสดาบันแล้ว ดังนั้นโยมจะวัดว่าใครเป็นโสดาบันโยมเอาตัวนี้ไปอ่านก่อน54นัยยะที่พระเจ้าตรัสไว้ไม่เคยบอกว่ามีครอบครัวไม่ได้มีได้ นะ นางวิสาขาเป็นโสดาบันมีลูกเต็มเลย ยังเป็นโสดาบันไม่ได้บวชด้วยเห็นนะ อยู่ที่ตัวคุณธรรมคุณธรรมเพียงพอไหมล่ะ ยังบูชาไฟบูชาดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ดูหมอดูฤกษ์ดูยามใครสะกิดไปดูหมอฉันก็ไป เนี่ยอุปพันตานุทิฏฐิอปพันตานุทิฏฐิความเห็นปาลบขันเบื้องต้นเบื้องปลายยังอยากรู้อยู่เห็นนะโสดาบันเลิกอยากแล้วตรงนี้ นะ อดีตที่ผ่านมาก็ตามอนาคตที่จะเกิดขึ้นก็ตามก็ล้วนแต่ขันธ์ห้าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ขันธ์ห้าอันเป็นปัจจุบันก็กำลังถ่ายถอนความยึดมั่นอยู่จะไปสนใจอะไรกับขันธ์ห้าที่ล่วงไปแล้วและที่ยังมาไม่ถึงโสดาบันจะจืดกับเรื่องพวกนี้หมดแล้วเห็นนะ เนี่ยโยมอ่านดูนี่มีข้อมูลหมดเลย นะเห็นนะโสดาบัน ดังนั้นเวลาเราประเมินเนี่ยอย่าเพิ่งคิดเองไง ต้องกลับไปดูคำพระศาสดาศาสดาบอกละเอียดมาก แต่ก่อนเราเคยคิดว่าผู้เจ้าคงจะบอกหลักการคร่าวๆหลวมๆไว้แต่โอ้โหผู้เจ้าลงรายละเอียดหมดยิบเลย นะ ทุกเรื่องมีคำตอบหมด ความเห็นของมนุษย์ทั้งโลกเนี่ยผู้เจ้าตอบไว้หมดแล้ว มนุษย์ทั้งโลกเนี่ยผู้เจ้าบอกคิดไม่เกิน62แบบบัญญัติทิฏฐิ62มนุษย์ทั้งโลกคิดไม่เกินนี้ ดังนั้นผู้เจ้าตอบปัญหาของคนทั้งโลกไว้หมดแล้ว ใครจะไปคิดแปลกแบบไหนก็ตามจะวนอยู่ในทิฏฐิ62ทั้งสิ้น นะ มีประเด็นอื่นไหม เชิญ
การเกิดเป็นมนุษย์นี่ยากมากโอกาสที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์นี่ยาก
ใช่ถูกต้อง
ถ้า ทำยังไงถึงจะไม่เกิดเป็นมนุษย์
ทำยังไงจะไม่เกิดเป็นมนุษย์เหรอ
ถ้าผิดศีลห้าข้อใดข้อหนึ่งในศีลห้า ก็มีสิทธิ์จะเกิดเป็นมนุษย์ใช่ไหม
ไม่แน่ ไม่แน่ ถ้าโยมผิดศีลห้าแต่โยมทำสมาธิดีสั่งสมสุตตะได้ทำสมาธิพ้นอบายได้และเป็นอริยบุคคลได้ด้วย พุทธเจ้าตรัสไว้กับพระนนท์บุคคล10จำพวกในโลก นะ ดังนั้นการทำสมาธิมีอานิสงส์มากกว่ารักษาศีลเป็นพันเป็นหมื่นเท่า โยมต้องฝึกทำสมาธิฝึกสั่งสมสุตตะคือได้ยินได้ฟังคำสอนพระตถาคตให้มาก นะเดี๋ยวมันจะไปเกื้อกูลการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ได้เอง เข้าใจไหมมันจะเกื้อกูลกันไปเกื้อกูลกันมานะ
ในกรณีนี้ ต้องผิดศีลห้าใช่ไหมถ้าปฏิบัติ ภาวนา
ปฏิบัติภาวนาต้องยังไงนะต้องหยุด
ผิดศีลห้าผิดศีลห้า แล้วก็ภาวนา ถ้าศีล
ถ้าศีลห้ายังบกพร่องถามว่าภาวนาได้ไหมได้ โยมไม่ต้องรอ นะ เรากำหนดรู้ลมหายใจได้เนี่ยถ้าเรายังบกพร่องศีลอยู่ยังหายใจอยู่ก็รู้ลมหายใจได้ คือถ้าไปรอกันเดี๋ยวไม่ได้ทำไง มนุษย์เราเนี่ยจะเริ่มจากศีลสมาธิปัญญาหรือปัญญาศีลสมาธิก่อนก็ได้ หรือสมถะกับวิปัสสนามรรคมีองค์8เนี่ยเริ่มจากปัญญาก่อน นะสองข้อแรกเป็นปัญญาสามข้อกลางเป็นศีลสามข้อท้ายเป็นสมาธิ ส่วนมรรค8พอพูดย่อเหลือ3จะพูดศีลมาก่อนศีลสมาธิปัญญามรรค8พูดเหลือ2จะพูดสมถะคือสมาธิขึ้นก่อนแล้วตามด้วยวิปัสสนาคือปัญญา อะไรเริ่มก่อนก็ได้คนนี้ยังไม่พร้อมศีลทำปัญญาทำสมาธิไปเลยผู้เจ้าเรียกว่าให้เป็นผู้จับฉวยได้ไวในกุศลธรรมทั้งหลาย แต่โดยปกติศีลเป็นพื้นฐาน ถ้ามนุษย์ปกติผู้เจ้าสอนจะสอนศีลก่อน ตามด้วยสมาธิและปัญญาแต่ถ้าเขายังไม่พร้อมไม่เป็นไร สัมมากัมมันตะศีลห้าสามข้อแรกอ้าวแล้วอีกสองข้อไปไหนเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเอาสามข้อแรกก่อน ดังนั้นใครสะดวกข้อไหนทำตรงนั้นก่อนเข้าใจไหม
อาจารย์เคยตีสุนัขใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
มีบางคนตีสุนัขแต่ก็กลัวว่าจะตายแล้วเกิดเป็นสุนัข
อืมอืม
ก็เพิ่งปฏิบัติธรรม
อ๋ออ๋อ
เพิ่งภาวนา
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็จะลด
ลดได้ได้
กลัวมากว่าเกิดใหม่จะเป็นสุนัขเพราะไปตีสุนัขอะไร
การตีสุนัขคงไม่บาปขนาดนั้น นะ
บางคนก็กลัวนะคะ
อ่าฮะกังวลไปเองไงคือไปคิดปรุงแต่งเองว่ามันเป็นบาปหนัก ทั้งที่ไม่หนักแต่พอไปคิดให้เป็นทุกข์ก็เลยได้ไปอบายเหมือนกันนะเพราะจิตเราไปสร้างทุกข์เอง
แต่ถ้าปฏิบัติเรื่องภาวนา
พ้นได้ ใช่ ใช่ศีลสมาธิปัญญาแก้กรรมได้ทุกชนิด นะ พ้นจากกรรมได้หมด
ในชีวิตประจำวันรักษาศีลห้าครบแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทำไมต้องบวช
ในชีวิตประจำวันรักษาศีลห้าครบแล้วทำไมต้องบวชด้วยล่ะ
เป็นคนดีแล้วทำไมต้อง
เป็นคนดีแล้วทำไมต้องบวชด้วยตอนนี้รักษาศีลห้าครบเนี่ย จิตยังฟุ้งซ่านอยู่ไหม ถ้ายังไม่ทำสมาธิยังหลุดไปอบายได้นะเพราะยังฟุ้งซ่านอยู่ จะมีปริพาชกคนหนึ่งเนี่ยที่เห็นคนรักษาศีลห้าแล้วไปเกิดในอบาย นะผิดศีลห้าไปเกิดในสวรรค์เข้ามาถามผู้เจ้าว่าที่เขาเห็นเนี่ยจริงไหมผู้เจ้าไม่ตอบ เขาเดินหลีกไปพระนนท์ถามว่าพอรับฟังได้ไหมผู้เจ้ารับฟังได้ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นผู้เจ้าจึงตรัสบุคคล10จำพวกในโลก บางคนทุศีลแต่มีการสั่งสมสุตตะนะแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นในธรรมตถาคตเนี่ยนั่งสมาธิคนนี้ พ้นอบายได้ นะทั้งที่ทุศีลแต่บางคนศีลดีแต่ไม่เคยฟังธรรมไม่เคยปฏิบัติธรรมไม่เคยทำสมาธิไปอบายได้ นี่มันมีอีกนิดหนึ่งเหมือนกันนะ ดังนั้นศีลห้าอย่างเดียวไม่ได้เป็นเครื่องประกันโสดาบันศีลห้าต้องบวกกับโสตาปัญญังคสี่สองอันถึงจะเป็นโสดาบัน เห็นไหม เช่น
แล้วการทำสมาธิที่ช่วยได้ระดับ คือจะรู้ยังไงว่าถูกต้องค่ะคือ
การทำสมาธิรู้ได้ไงว่าถูกต้อง ก็ต้องเป็นคำตถาคต อย่างถ้าโยมนั่งสมาธิ จะต้องทำอย่างไรพระองค์ให้เจริญอานาปานสติ บอกภิกษุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้ามีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาวหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาว หายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้นเห็นไหม รู้สึกลมที่ไหลเข้าไหลออกไหลเข้าไหลออกยาวรู้สั้นรู้นี่ไม่ต้องบังคับมันปล่อยเป็นธรรมชาติมีคำบริกรรมอะไรไหมไม่มีไม่มีอย่าไปเติม ผู้เจ้าไม่เคยสอนเรื่องคำบริกรรมนี่เป็นประเด็นใหญ่อันหนึ่งเห็นนะ ทั้งชีวิตโยมจะไม่เคยเจอพระสูตรที่พระเจ้าสอนอาสารีบุตรนั่งท่องอันนี้คำนี้ไปนะไม่มี นะนี่อานาปานสติล้วนๆเป็นอย่างนี้ ดังนั้นเราทำหนังสือมาให้เนี่ยอานาปานสติเนี่ยโยม ทั้งชีวิตพระเจ้าตรัสแค่นี้32พระสูตร นะครบหมดแล้วโยมอยากเจริญอานาปานสติเดินตามนี้เป๊ะจบเลยนะทำสมาธิแค่นี้เข้าใจไหม
การภาวนาก็คือแค่จิตใจเราให้นิ่งไม่คิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้สบายสบาย
ถูกต้องนะ
เท่านี้ก็พอไม่ต้อง
เท่านี้ก็พอ
ไม่ต้องคิดอะไร
ถูกต้องเห็นจิตของตัวเองแค่นั้นเองว่าจิตเนี่ยเคลื่อนไปไหนจิตไปรู้อะไรระบบการทำงานของธรรมชาตินี้เป็นอย่างไรนี่โสดาบันจะเห็นตรงนี้เฝ้าสังเกตตัวเอง ความเป็นตัวเองเนี่ยคืออะไรบ้างนะจะรู้จักหมดโสดาบันจะรู้จักขันธ์ห้าไงรูปกายเราเวทนาคือสุขทุกข์เฉยๆสัญญาความจำได้หมายรู้สังขารความปรุงแต่งวิญญาณความรู้แจ้งจะรู้จักและจะรู้ว่าธรรมชาติห้าตัวนี้ทำงานกันยังไงคือจะรู้ว่าวิญญาณเนี่ยจะวนอยู่ในขันธ์ทั้งสี่ อย่างจิตเราเนี่ยอยู่กับรูปกายลมหายใจสักพักเดี๋ยวหลุดไปคิดอดีตหลุดไปคิดอนาคตหลุดไปรู้สึกสุขทุกข์จะวนอยู่แค่สี่ธาตุนี้นี่เป็นอาสาธารณญาณญาณของโสดาบันเห็นนะเนี่ยเห็นตรงนี้ผู้เจ้าเห็นตรงนี้ และเมื่อเห็นตรงนี้แล้วประโยชน์จะได้อะไรจะถอนอุปทานจากขันธ์ทั้งห้าได้ นี่แหละ ประโยชน์สูงสุดเขาจะเข้าถึงอมตะธรรมคือนิพพานได้ความไม่ตาย
แล้วก็ การทำจิตให้นิ่งมีสมาธิ จำเป็นต้องหลับตา
การทำจิตให้นิ่งเป็นสมาธิจำเป็นต้องหลับตาไหม พุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติเรื่องการหลับตาหรือลืมตาแต่บอกว่าการเจริญสมาธินั้นจะทำให้กายไม่ลำบากตาไม่ลำบาก การที่ตาลำบากคือการเปิดตากว้างตาจะแสบนะ แต่ตาไม่ลำบากพุทธเจ้าปกติสอนอย่างไรให้ภิกษุเป็นผู้มีปกติสายตาทอดลงต่ำโยมมองต่ำ ตาจะสบาย แค่นั้นเองแต่หลับตาก็ไม่ได้ผิด นะแต่มองต่ำก็สบาย นะ
เดิน เดินทำได้ไหมเวลาเดิน
เดินได้ พุทธเจ้าบอกเลยว่าสถานที่ใดก็ตามที่เธอนั่งยืนเดินนั่งนอน แล้วเข้าฌาน1 2 3 4สถานที่นั้นคือสถานที่อันเป็นทิพย์ นะ นั่นแหละโยมอยากให้สถานที่บ้านของเราโรงงานของเราเป็นสถานที่อันเป็นทิพย์พาคนนั่งสมาธิ ที่นั้นคือที่อันเป็นทิพย์ นะ ที่ที่ใครก็ตามไปนั่งเข้าสมาธิฌาน1 2 3 4 ณที่นั้น เห็นนะ ดังนั้นเดินก็เข้าฌาน1 2 3 4ได้ยืนนอนนั่งได้หมด ดังพระสูตรนี้ นะ